บ้านอาชีพกู๋เล็กสวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนพี่ๆทำขนมปังป๊อบพริกเผาต้มยำกันจ้า
สวัสดีครับผมกู๋เล็กพ่อค้าสอนทำขนม พี่ๆท่านใดที่ชอบทำขนมหรือทำเครื่องดื่มไม่ว่าจะทำทานเองหรือทำเป็นอาชีพเสริมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนครับ
ขนมปังนะคะเราจะใช้แบบแผ่นหนานะคะ เขาจะมีความหนากว่านะคะ อันนี้หาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่นะคะ หรือว่าในแมคโครก็มีนะคะ ลองไปเดินดู เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาหั่นขอบออกก่อนค่ะ หั่นขอบออกให้หมดทุกด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาแบ่ง1แผ่นนะคะ ให้ได้4ชิ้นนะคะ เริ่มจากตรงกลางก่อนก็ได้ค่ะ แบ่งครึ่งเลยค่ะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งนะคะ กลับด้านค่ะ เหมือนกันนะคะ ให้ได้4ส่วนนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะได้ขนมปังเป็นลูกเต๋าชิ้นอ้วนๆแบบนี้นะคะ พอหั่นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขนมปังของเราเนี่ยค่ะ ไปตากแดดค่ะ ตากให้แห้งเลยนะคะ แบบให้กรอบเลยอะค่ะ เพื่อที่จะไล่ความชื้นนะคะ เวลาที่เราเอามาอบทำเป็นขนมปังป๊อปของเราแล้วค่ะ เขาจะได้กรอบได้นานนะคะ เก็บได้หลายวันเลยค่ะ ส่วนประกอบนะคะก็จะมีขนมปังค่ะ ที่เราไปตากแดดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แห้งดีแล้วเนาะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นเนยสดเค็มนะคะ นมข้นจืดค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกเผาต้มยำนะคะ กุ้งแห้งค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอยนิดนึงนะคะ แล้วก็จะมี ตะไคร้ซอยละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงมือทำขนมปังป๊อปต้มยำกุ้งกันค่ะ เริ่มต้นจากตีเนยให้ขึ้นฟูก่อนเลยค่ะ พอเนยเรา ขึ้นฟูดีแล้วนะคะ เราก็ตามด้วยน้ำตาลทรายเลยค่ะ แล้วก็ นมข้นจืดนะคะ น้ำพริกเผาใส่เลยนะคะ เอาให้เข้ากันก่อน เดี๋ยวตะล่อมให้เข้ากันนิดนึงก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ หมูจะใส่ตัวกุ้งแห้งลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ ตะไคร้ซอยค่ะ ได้มีกลิ่นความเป็นต้มยำเต็มๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตีให้เข้ากันอีกรอบนึงจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยหอมเครื่องต้มยำมากๆเลย สุดยอด เดี๋ยวเราจะไปคลุกกับขนมปังกันค่ะ ทีนี้เราก็จะเอา ครีมที่เราตีมาสักครู่นี้ค่ะ ลงไปคลุกกับขนมปังที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ จะใช้มือก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยเนาะ เอาให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เอาให้เข้ากันดีแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมถาดไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่ถาดนะคะ ที่รองด้วยกระดาษรองอบนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ใช้กระดาษไขธรรมดาก็ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปอบค่ะ ไฟ 150 องศานะคะ อบ2รอบค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้คือครบ 15 นาทีแรกนะคะ เราก็ออกจากเตามาก่อนค่ะ แล้วก็ จะมาคลุก ให้เข้ากันอีกรอบนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เกลี่ยเหมือนเดิมนะคะ เราจะเอาเข้าไปอบรอบที่2ค่ะ 150 องศาเหมือนกันนะคะ ก็ประมาณสัก 10-15 นาทีเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะดูให้สีเขาพอสวยๆนะคะ อันนี้พี่ๆต้องไปดูเตาที่บ้านของตัวเองเหมือนกันนะคะ เหมือนเดิมนะ ทุกครั้งที่เราทำขนมอบนะคะ เพราะว่าเตาของแต่ละบ้านอาจจะความร้อนไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาอุณหภูมิเป็นหลักนะคะ เพราะเราก็จะต้องไป บวกลบเวลาเอาเองนะคะ โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวหมูจะเอาเข้าอบรอบที่2นะคะ เอาละจ้า อบครบ2รอบแล้วค่ะ อันนี้รอบที่2แล้วนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาคลายความร้อนเขานะคะ เทใส่กระมังเลยจ้า แล้วเราก็จะมาเหมือนแบบว่า กระจายความร้อนนะคะ ให้เขาคลายความร้อนค่ะ เพื่อให้เขากรอบขึ้นนะคะ ฟังจากเสียงเนี่ยค่ะ เห็นไหมกรอบแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าพี่ๆแบบวางไว้เฉยๆนะคะ เขาก็จะเป็นเหงื่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนแบบเอามาให้เขาคลายความร้อนก่อน เนี่ยค่ะ สีสันก็เข้มข้นน่าทานเลยล่ะค่ะ จะมีสีแดงๆของกุ้งแห้งนิดหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีเป็นกุ้งแห้งติดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รสชาติจะเข้มข้นมากเลยค่ะ เดี๋ยวหมูจะคลุกตรงนี้ให้แบบเขาคลายความร้อนก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะไปแพ็คใส่ภาชนะหรือว่าบรรจุภัณฑ์ไม่ให้โดนลมนะคะ
ถ้ามีคำถามฝากไว้คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับผม ถ้า ชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะผมจะมีคลิปดีๆอย่างนี้มาแบ่งปันเสมอนะครับไว้พบกันในคลิปครั้งต่อๆไปครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ